เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงนะครับน้ำตกแม่กำปองแล้วก็ นี่ต้นไม้โอ้โหใหญ่มาก ครับนี่นะครับ อันนี้นะครับบ้านพักนะครับใครอยากจะใกล้ชิดธรรมชาตินะครับขอเรียนเชิญนะครับ ม่อนกิ่วฮัก <laughs> นี่ครับ ราคาประหยัด ฟรี ไวไฟ อ่านี่นะครับห้องน้ำครับเปิดนะครับ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับนั่งไปก็ชมนกชมไม้ไปนะครับ น้ำตกแม่กำปอง เท่าไหร่ ไกลไหมอะ โอ้ใครเอารถเรามาจอดทิ้งไว้นี่ นั่น <laughs> ขับบ่จ้างขับบ่จ้าง <laughs> ไปแหละโอ้โห สองข้างทางก็จะเป็นป่าไม้ลำเนาไพรนะครับ โอ้ เย็นสบายๆนะครับตอนนี้หน้ากากไม่ต้องนะครับในป่า
เปรี้ยงเลยนะ
นี่ครับที่ทิ้งขยะอยู่นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับแค่นี้เอง <laughs> ลงจากรถมาอ้าวถึงแล้วน้ำตก <laughs> ครับร้อนๆมาก็นะ นะ โอ้โห
นั่งตรงนี้
อืม
เขานั่งตรงน้ำตก
นี่ครับ มีสะพานข้ามไปนะครับ นะครับโอ้น้ำกำลังมาแล้ว นะครับ ตกครับ ไหลมาจากยอดเขาเลยนะครับ ลงมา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  ลงมาลงมา แค่ซ้อนนะครับสองร้อยเมตรปิดครับช่วงโควิด ปิดการท่องเที่ยวนะครับ โอ้โห เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ ขึ้นมาสูงเลย อุทยานแห่งชาตินะครับโอ้โห นี่ครับ ถ้าผ่านหลังป้ายนี้ไปก็จะเป็นจังหวัดลำปางนะครับ นี่รถจอดอยู่จังหวัดลำปางนะครับแต่พวกเรามาถ่ายรูปกันอยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่ <laughs> นี่ครับ นี่ครับเชียงใหม่ไปทางด้านนี้นี่ แต่รถเราจอดอยู่จังหวัดลำปางนะครับนี่ <laughs> นี่ครับมีเส้นแบ่งเขตอยู่ตรงนี้นะครับ ลำปางเชียงใหม่เพียงแค่พลิกพลิกฝ่ามือ
จุดชมวิวอยู่ตรงนั้นนะอาจารย์ อ๋อไม่เปิดเหรอคะ
ยังไม่เปิดครับยังไม่เปิด
อ๋อไม่เปิด ไปถ่ายรูปตรงนั้นได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้เลย
อ๋อ
ป่าเมี่ยง
โอ้โหดูนะครับทางลงเขาเนี่ย
ลำปาง
เขตลำปางเนาะ เนี่ยทางลงเขาโอ้โหต้องส่งสัญญาณเป็นระยะ
น่าเป็น ไม่น่าจะมีมนุษย์
ไม่มีมีมีมนุษย์ต่างดาว
ผ่านเข้ามานานแล้ว เฉพาะมนุษย์ต่างดาวเท่านั้น
โอ้ยกล้องพี่เขาใส่
แจ้ซ้อนไม่ไกลไหวปันละหืมปันละปันเหลือ ไหวปันละสูงสุดเลยนะครับลำปาง เขาว่าลำปางหนาวมากจุดชมวิวนะ ลานดอกเสี้ยวบ้านป่าเมียง นะครับอือหือ โอ้โหเจอเจ้าถิ่นไปไหนก็เจอ นะ แจ้ซ้อนไม่ไกล ไหวปันละ ปันละปันเหลือ แม่ แน่นอนแน่นอน
แน่นอน
อืม
ใช่แล้วค่ะถูกต้องนะคะ
เสียงนาน้อยแต่ เสียงเมียน้อย
ทุกอย่าง ทุกอย่างอะไร ทุกอย่างเมียถูกหมด
เสียงนาน้อย
ถ้าเมียผิดให้กลับไปดูข้อที่หนึ่ง
<laughs> เมียถูกต้องเสมอ ต้องตามใจเมียทุกอย่าง ถ้าเมียทำผิดนะ ให้ย้อนกลับไปดูข้อที่หนึ่ง <laughs> ถูกต้องเสมอ เสียงเมีย
อืม น้ำแพะ
ทำมา
อืมมันแสดงว่าช่วงนี้คนน่าจะไม่ค่อยออกบ้านเลยนะ
อืม
เราเห็นไหมเรามาเมื่อกี้ไม่แทบ
ไม่มีรถสักคันเลย
ไม่มีรถสักคัน
ก็นี่ครับมันนี่ยังไม่เจอคนเลย
นั่น
ยังไม่เจอรถสักคันเลย
นั่นเลยคนคนก็น้อยมากเลยเออ
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เห็น
อยู่ในป่าในเขาจะไปกักตัวทำไมออกมาเฮ้อวัวควายอยู่นี่อยู่กับวัวกับควายจะมาอยู่กับใคร
เออ
ต้องกักตัวเนี่ย
มันกับโอ้โห ตายนอกก็น่าจะไม่มีใครรู้เลยเนี่ยตอนตอนเนี้ยถ้าใครคนอยู่คนเดียวเนี่ย
เนี่ยขับรถมาตั้งไกลยังไม่เจอมนุษย์สิ่งมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ โอ้
ไม่รู้นั่นดอยลง
มีแต่ต้นไม้กับเสาไฟ
โอ้นนนที่ว่าเจดีย์อยู่บนยอดเขาอ่ะ
ไหน
เออ
เนี่ยเจดีย์ขาวๆที่อยู่บนยอดหินสวยๆเนี่ยแจ้ซ้อนนะครับ
ไหนคะ
แจ้ซ้อน
อ๋อเหรอคะ
เนี่ยข้างหน้า
อยู่ตรงไหน
ไหนอ่ะ
เลยข้างหน้าเลย
ซ้ายขวา
เป็น unseen อยู่ขวามือนะครับ
อ๋อ โอ้เคยได้ยินอยู่แจ้ซ้อน
นั่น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  ที่หนังหนังเรื่องหลวงหลวงพี่แจ๊สอ่ะ
ไหนอะไหนอะ อ๋อหลวงพี่แจ
นั่นน่ะ
หนังเรื่องหลวงพี่แจ๊สเนี่ยนั่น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 
๊ดเหรอ
อืม
ไหน
นั่นขาวๆนั่นน่ะ
ไหนครับ
ไหนอะ
โน่นน่ะโน่นน่ะโน่นไงครับเจดีย์
ไหนอะ
โอ้เห็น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 
ขาวๆอยู่ข้างบนอ่ะ
เราไปทางไหนอ่ะ
ไหนอะทำไมนั้นไม่เห็นอะ
นี่แหละแจ้ซ้อนเลยนะ
ตอนนี้เราไปตรงไหน บ้านแจ้ซ้อนเราต้องเลี้ยวนี่เลยสิ
ใช่
ซอกนี่
ใช่ไหม
เอาเราไปแจ้ซ้อนเหรอ
นี่ไงอันนี้อันนี้ใหญ่เอาไม่ใช่
ไปแจ้ซ้อนสิเพราะว่าไปทุ่งโป่ง
อ่า
ไปแจ้ซ้อนถึงจะอันนี้
อ๋อ
ไหน
อ่าไปบ้านแจ้ซ้อนก็เลี้ยวซ้ายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว search search ดู
จะมีเจดีย์ขาวๆอยู่บนโขดหิน
search ดู search ดู
อืมเจอแล้วสองคัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
นี่ครับว่าไงครับอาจารย์จะถามว่าไงครับ
ไม่ไม่เดี๋ยว search ดูกันดีกว่า
จี พี เอส
อ๋อ
จี พี เอส
อ้าว จี พี เอส แต่มา ไม่มี
แจ้ซ้อนแจ้ซ้อนแจ้ซ้อน แจ้ซ้อน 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 ท้องฟ้า ยามเย็น ไม้หักเห ยามเย็น โอ้ดูเมื่อวานฝนตกแล้ววันนี้อากาศดีเหลือเกิน เป็นป่าไม้ แต่ภูเขาลำเนาไพร
เอาจังหวัดลำปางเนาะ ดีเจมาเอาแล้วก็จังหวัดยาว
เขาลำเนาไพร นี่แต่ใบเขียวเขียว
กินกาลาในในจังหวัดได้ฟังเพลงนะครับ แล้วก็มีเห็นเรื่องราวหนึ่งนะครับวันนี้ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนี่นะครับได้หารือ
มันแจ้งแล้วมืด <laughs> กล้องมัน
มืดเลยนะ
กับ
มอง
เพราะว่าต้นไม้
แจ้งแล้วมืด
วิศวกรใหญ่
มันเยอะอู้ป่าไผ่
มาเนี่ย
ฝ่ายโครงการพิเศษและการก่อสร้างผู้แทนการรถไฟ
ป่าอะไรเนี่ย ไผ่
และกับผู้แทนที่ปรึกษานะครับเรื่อง ขอรับการสนับสนุนและการประชาสัมพันธ์งานสำรวจ
แจ้งเข้าป่านรอบนึง
รายละเอียดอสังหาริมทรัพย์
อืม
เห็นจัง
ไปโอ้โห
เจ็ดวันผู้ป่วยสะสมหนึ่งร้อยสามสิบสามรายตอนนี้นะครับ
อืม ว้าวนี่โอ้โหบนยอดดอย ยอดภูเขาละกา
ภาพจินตนาการ นาคจินตนา
อืม
พญานาค
ศาลา
ท้องฟ้าแจ่มใสสวยงามวันนี้ไม่มีฝน
สุมาเตะสุมาเตะ โอ
ปกติเชียงใหม่นี่ฝน้ตกทุกวันแต่วันนี้ฟ้าเปิดให้เรามาชมวิวค่ะ
สุมาเตะสุมาเตะ
โอ้โห เป็นรูปไอ้นี่เลยนะพญานาค เมฆเป็นรูปพญานาค yes
ไหนคะ
นั่นไงถ่ายแล้วเมื่อกี้นัดก็บอกแล้วว่าเมฆเป็นรูปพญานาคเลย
ไหนอะ
เราไปที่ถ้ำพญานาคกันมาเปล่าเมื่อกี้
ไหนเมฆเป็นรูปพญานาค ไหนเมฆเป็นรูปพญานาค
เนี่ย
แว่
ซูมสิเนี่ยพญานาคจริงๆเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นหงอนเป็นตัวเลยเนี่ยยาวเลยเห็นไหมพญานาค
ไหน โอ้นี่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 เขาจินตนา
นู่นอีกเนี่ยเหมือนอะไรเนี่ยเหมือนปลาเลยเห็นไหม
พญานาค
โอ้สวยอะเหมือนเมืองบาดาล
บันไดพญานาค
อุ้ยเป็นพญานาคจริงๆด้วยเหมือนเมฆเป็นรูปพญานาค มันมีเมฆเป็นรูปพญานาค
พญานาคนะครับจินตนาการนะครับพญานาคเนี่ยที่บันไดพญานาคเนี่ย
อาจารย์เมฆเป็นรูปพญานาคอ้าวเร็วๆนะเดี๋ยวแปลรูปนะ
โอ้
พญานาคนั่นนะพญานาคโผล่มาเนี่ย
เนี่ย โอ้โผล่มาเลยนะโผล่มาต้นภาพเลย
อืม
อ่าเนี่ยมามาแล้วมาแล้วมา
จินตนาการ
นี่ครับโอ้โอ้
แล้ว แต่ถ้าเอาหน้าเอาชัด หน้าเอาชัดเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
นะครับไก่รีบๆนะครับพญานาคครับ
ถ้าหน้าเอาชัดมันจะพญานาคหาย
มาต้องอาจารย์เอาธรรมดาเอาแบบว่า
นี่ครับพญานาคครับ นี่พญานาค
ปรับหน้า
เจ้า
โอเคได้ได้โอ้แต่พญานาค
พญานาคพญานาค
พญานาคเราน่าเห็นคนแรก
นี่เขาต้องเห็นเป็นคนแรกนะครับนี่ครับ
แล้วเจดีย์ขาวๆที่ว่าตรงไหนอ่ะ เยอะ
ไม่รู้น่าจะไม่เห็นเลยอะไรคะ
เห็นพญานาคเป็นคนแรกเลย
ใช่เพราะว่าเราเห็นจริงๆว่าเป็นพญานาคใส่ประคำมาไงวันนี้
โอ้ใส่สร้อยประคำมาสุดยอดเลยโห สีสัน
นพเก้า
อารามพรามไพร
แล้วเราไปเจอ
โอ
เมื่อกี้ไปพญานาคหลายที่เหลือเกิน
้ อยู่นี่บนยอดเขาที่จังหวัดลำปางนะครับ นี่ลำปางทางหลวงลำปางที่สองนะ
สวยสด
เดี๋ยวซูมให้ดูพญานาคชัดๆอีกครั้ง
ภาพมันสวยเลย
นี่ครับพญานาคนะครับพญานาคนะครับจินตนาการนะครับ ให้เหมือนนะครับนึกให้เหมือนก็เหมือนนะครับ
ไม่มันเป็นพญานาคเลยไม่ได้เหมือน
นี่ครับ ให้เหมือนพญานาคก็พญานาคครับไม่ว่าครับ เมื่อกี้เจอเสียงนาแล้วนะครับเขาไม่ให้เสียงเมียนะครับ <laughs> โอเคครับ